สีเหลืองพร้อมไหมครับ อ่ะ มา สีเหลืองเกรียงไกรยิ่งใหญ่
ยืนยงสีเหลืองดำรงคู่ฟ้า1 2 3เราพวกเรามีจิตใจเมตตา มีความรักมีความศรัทธาไม่น้อยกว่าผู้ใด
จากแผ่นดินเมืองจีนสุดพ้นทะเลล่องเรือตามล่อนเล่ไกลแสนไกล
เพราะด้วยความลำบากและยากไร้ต้องขยับโยกย้ายดินแดนมาหอบติดมาคือเสื่อผืนและหมอนใบสู่อ่าวไทยเมืองใหญ่ดินแดนสยามจนค้าขายมั่งมี
และบูรณะบนแผ่นดินเมืองสยามประเทศไทย
อีสาน
มังกร อีสานลายมังกร1 2 3 4 5 6 7 8จากเรื่องราวบนแผ่นดินใหญ่ของคนจีน อดีตความอดอยากความลำบากต่างเผ่าพันธุ์ต่างสัญชาติยังมีพวกเราชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่บนแผ่นดินเมืองสยามคณะสีเหลือง คณะสีเหลือง องค์กรเราเราไม่รักใครจะรัก องค์กรเขาเขายังรักและศักดิ์ศรี องค์กรเราให้เขารัก SF นี้องค์กรเราเราทุกคน
พวกเราขอเสนอบทเพลงอันเป็นที่รักยิ่งอันเป็นที่รักยิ่ง
ก่อนจะเป็น วงแสงทองฟินแลนด์ ได้เพราะแรงใจแฟน ทั่วแดนที่อุ้มชู อย่าด่วนลาไกลฝากเชียร์ไว้ให้ทั่วโลกรู้ ว่าพลาดพลังตั้งไว้เป็นครูแค่แฟนเชียร์อยู่อย่างนี้เรื่อยไป แสงทองฟินแลนด์กลับมารับใช้ ขอเป็นทิ้งใจ ใน ใจ แฟนแฟน
2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 7 2 3 4 5 6 7 8 8 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เราเป็นลูกสีเหลือง เราเป็นนักกีฬา มาเถอะมา มาช่วยเชียร์1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เชียร์ให้สีเหลืองที่เรารักเชียร์ให้คึกคักเพราะว่าวินเชียร์ให้ได้ยินทั่วถิ่นไทยเราสู้เขา เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา สู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละเข้าไว้อดทนมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเราชิงเอาชัยมาให้สีเรา1 2 3 4 5 6 7ธงชัยสะบัดปลิวธงผิวปิวลมเลิงเล่น เลิงลมดูดังเช่นพวกเราเลิงชัย สีเหลืองงามเด่นเห็นมาแต่ไกล หากร่วมกันชิงชนะชัยใครจะสู้เรา หากร่วมกันชิงชนะชัยใครจะสู้เรา ชื่อเสียง ชื่อเสียงเรื่องลือและเบอร์ลือนะใครพยายามเกียรติของเราเราเข้าสู้เลือดสีเหลืองสีเหลืองของเราเราเชิดชูเราสู้เพื่อนำเอาชัยมา อาจารย์วิครับ ชาวไทยเชื้อสายจีน ครั้งที่ดินแดนเมืองจีนเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ผู้คนต่างมีชีวิตที่เป็นสุข ในปีนั้นเกิดสงครามขึ้นครั้งใหญ่ จนทำให้ผู้คนล้มตาย ชาวเมืองจีนต่างอดอยาก ต่างลำบาก จนต้องเกิดการอพยพ และสิ่งที่ติดมือมาจากสงครามในปีนั้น คือเสื่อผืนและหมอนใบ ชาวเมืองจีนได้อพยพโดยขึ้นเรือสำเภามาที่อ่าวไทยเมืองสยาม ต่างพากันประกอบอาชีพค้าขายสร้างถิ่นฐานจนร่ำรวย 姐姐，我面姐在过，大面姐来就出啊，我姐姐。
มองหน้าใจแห้ง
อาบแช่งชา
ชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขามา นำตาท่านเรน โอ้ ความหวัง รักที่จริงจังก็มาลายไปสิ้น ประโยชน์จากนาครอบครัวของข้าก็แทบจะไม่มี กิน ย้ายแล้วย้ายอีกจำต้องหลีกเพราะผู้นี้ยืมสิน บุก ป่าต่อไป ทาง จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสือพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดังมังกรซ่อนสุกกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสมมาหากินกันตา
มวนเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้ นอ
หอมดอกผักพะเน ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบเขียดนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดทำเหมือนหมอลำพากัน วลเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน
ยาติดกับแก่เหมือนคนแลเขียวตะการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มยา ตามคันนา รุ่งแจ้งพอพุ่งตูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนารีบนำฟ้า เฝ้านำฝน
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้ามวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้นอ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 โอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอก อกกล่อมลำนาวผักเมผักกระดาวผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินอุ่นแรงแห่งแผ่นดินห้วยเบิ่งน้องแห่งเนื้อทานมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินกายนับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงส่งตรงลงตรงเล่นแต่ลงตรง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาซอยกันก่อ อีสานนอ บ้านของ เรา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา จะเกิดอยู่ชาติไหนเผ่าพันธุ์ไหน เราคนอีสานเราคนจีน เราก็สานสัมพันธ์ ต่อกันได้นะครับ สีเหลืองขอนำเสนอ ผลงาน สร้างสรรค์นะครับผมจากเรื่องราวของชาวจีนนะครับผมที่อพยพมาอยู่เมืองไทยนะครับ
โอ้ย สวัสดีสวัสดี สวัสดีคณะข้ามกรรมการด้วยนะคะ อะไรคะ อ๋อไม่คุยกับสีเขียวค่ะ นี่แหละหน้าตาของสีเขียว เอ้ยแห้งแหล่แห้งตื้มเน่าสัว มาเลยค่ะ เสลี่ยงช่างไปไหนเกี้ยวช่างไปไหน กูโมโหแล้ว คนอย่างของเราต้องเหมาะสมอย่างนี้ ปกเห็นใจสีเหลืองด้วย อีเดียว ขออนุญาตนั่งเสลี่ยงของนะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะโอ้ย กระปุงก็จะไม่เงา ค่ะ
ห้องเฮาเสด็จแล้ว
ว้ายว้าย กูบ้านไปอยู่ สุขมองเก้า สุขมองเก้า เสียหน้าเสียตากูนี่สุขหานี่เอาลงมองเก้าเริ่มไหม โอ้ย ห้องเฮาชาเล็กเลียว วังนี้วังดีวังตกยิงวังปีใหม่ไปส่งกูหน้าศาลเจ้าเลี้ยวซ้ายอย่าหามึง มึงจะไปไหน นี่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 อย่าไปตรงไปตรงไป จากโลง สายล่ะอาหมวยอาหมวยอยู่ไหนอ่ะ
ของเซ่นไหว้มาแล้วค่ะ
เอาของเซ่นไหว้มาเดี๋ยวนี้เลย เร็ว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 วังนี้ร้องมากเลยร้องแดก มาวันนี้จะพามาไหว้เทพเจ้า ทางหน้าไปทางนู้น พวกสีเหลืองมา วันนี้ลูกหลานชาวแสงทองฟินแลนด์ในนามสีเหลืองวันนี้ขอไหว้องค์เทพเจ้าองค์สามก๊กสี่ก๊กแปดก๊กเก้าก๊กจักก๊กวะ10 ก๊กวันนี้ขอให้ลูกหลานมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเงินทองเงินไหลทองกองไหลมา ความชนะจงมีแก่เรา อ้าว มาถ่ายรูปด้วยกันเอาสิงโตมังกรมาเลย
มาเลย
สีเหลืองสู้สู้สีเหลืองสู้สู้ นี่คือการแสดงของคณะสีเหลืองนี่คือสิงโตจากสีเหลืองเป็นการต่อตัวโชว์ความสามารถนี่มาจากทางไกลเลยเดินทางมา10 กว่าชั่วโมงเพื่อที่จะมาร่วมเชียร์ร่วมแรงร่วมใจกับทีมสีเหลือง นี่คือการล่อตายสิงโต บอกเลยว่านี่คือต่อตัว 4-5 คนเป็นงานที่อันตรายมากแต่พวกเราก็ทำเพื่อสีของพวกเราครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร่ำรวยร่ำรวย วันนี้บอกเลยว่าเรามีเลขมงคลใครอยากได้เลขลาวเลขเวียดนามนะ เลขฮานอยวันนี้เลขฮานอย ตรงนี้ขอเวลามักหัวนิดหน่อยเพราะเราจะโชว์สุดพิเศษจากเมืองเซี่ยงไฮ้ โชว์นี้ส่งตรงจากเซี่ยงไฮ้ขอบคุณบริษัททับไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในคณะสิงโตของพวกเรา คุณพ่อนายห้างทวีชัย โอ้โห รอบนี้มาหวาดเสียวกว่ารอบเมื่อกี้นะครับ